แพ็คลิงก์
แพ็กลิงก์
รู้จักปะ
ที่ว่าโทรไปป่ะโทรไปป่ะ
ก็เหมือนกันกับเพจนั่นแหละแต่เขาเรียกแพ็คลิงก์ไม่รู้ทำไมหรือว่าเป็นยี่ห้อหรือเปล่าไม่รู้ใครรู้ก็พิมพ์มานะครับแต่นั่นแหละสมัยพี่ก็ใช้เพจ แล้วมันก็จะต้องโทรไป1245346
แพ็กลิงก์เซ็นเตอร์สวัสดีค่ะไม่ใช่
รักเธอที่สุด
เฮ้ย
หยุดที่เธอเท่านั้น
เฮ้ย I love you จริงๆไม่กล้าบอก
เออ
I จะหลอกให้เธอต้องสงสัย I จะรัก you จนวันตาย <laughs> ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ปะ
ไม่รู้ว่าเขากั้นขำได้ไงไอ้คน
คนนั่งพิมพ์อะเหรอแล้วมันจะส่งมาในเครื่องนี้เหรอ
มันก็จะส่ง
เฮ้ยย้อน
อย่ามาทำเป็นไม่ทัน
time machine ไม่ทันจริงๆหนู1999พี่
เพจไม่ทันเหรอ
<laughs> พี่ดาน
ตอนนี้ทุกคนคงกำลังพิมพ์อ๋อพี่ผู้ชายอายุเท่านี้แน่เลย <laughs> ใช่มันก็จะพิมพ์มาเป็นหนังสือเลื่อนๆให้เราอ่าน
แล้วเขินปะ
ตอนโทรไปเหรอ
ไม่ตอนโทรไปเขินปะ
ก็คงจำไม่ได้แล้วก็คงมีนิดนึงแต่คนที่ควรจะเขินกว่าคนจะเป็นคนที่รับเขาคงแบบประมาณ
โอ้
เออ
เบะปาก
แบบอารมณ์จ้อ
แหม แหม
เมื่อวานมึงก็โทรมาแต่มึงส่งอีกเบอร์